ชุดคลัตช์ก่อนนะครับ ก็คือใช้บล็อกเบอร์สามสิบเก้านะครับ ขันเข้าผมผมผมก็จะขันเป็น ปอนด์นะครับผมใช้ประแจปอนด์ในการขันเข้านะครับ ซึ่งไอตัวคลัตช์หลังเนี่ยมันก็จะใช้ ค่าแรงขันที่ ห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับผม ผมก็จะตั้งไปที่ห้าสิบห้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบหก นิวตันเมตรนะครับ เห็นไหมฮะห้าสิบหกเนี่ยก็คือห้าสิบห้าเนี่ยผมก็จะเผื่อความ คลาดเคลื่อนไปประมาณหนึ่งนิวตันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ต้องกระใส่สายพานก็นะครับ ต้องใส่ให้ตัวลูกศรชี้ไปด้านหน้านะครับ นะครับ บล็อกนะฮะเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ขัน สี่สิบห้านิวตันเมตร สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้านะครับผมก็จะเพิ่มไปอีกอ่าความค่าคาดเคลื่อนอีกหนึ่งนิวตันก็เป็นสี่สิบหกนะฮะ นะฮะ อ่าน็อตชามหน้านะมันจะเป็นเบอร์อ่าสิบเจ็ดนะฮะ เป็นตัวนี้เล็กๆแบบนี้นะครับ ถามว่าไอ้ตัว เล็กๆตัวนี้นะฮะเราเราสามารถใช้ได้ไหมอ่า ขันได้ไหมก็คือสามารถใช้ได้นะครับผมก็คือเนี้ยเราก็ขันอ่าประแจปอนที่ค่าสี่สิบเก้านิวตันเมตรนะฮะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ หรืออ่า บางท่านที่ที่มีปัญหา เกลียวเกลียวล้มหรือว่าอ่า น็อตชามหน้าหลุดนะฮะ ก็คือมัน เนื่องจากว่าเราขันแน่นไปบ้างขันหลวมบ้างนะฮะ มันก็จะมันจะมันก็จะทำให้เกิด ปัญหากับตัว ชามหน้าหรือว่าเกลียวข้อเหวี่ยงนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้ ซึ่ง ผมก็คือ แก้ไขโดยการขัน ขันปอนนะฮะแล้วก็ นะฮะเสริมความมั่นใจด้วยตัวนี้ฮะ ตัว น็อตตัวกันคลายนะฮะก็คืออันนี้มันจะเป็น part ของ Honda เขานะฮะ ก็คือเป็นน็อตแกนล้อหน้านะฮะเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัว กันคลายแบบนี้มาให้นะครับผมผมก็แต่ว่ามันก็จะเปลี่ยนจากเบอร์สิบเจ็ดเป็นเบอร์สิบเก้านะครับซึ่งเกลียวด้านในเนี่ยมันมีขนาดเท่ากัน นะครับตัวนี้เราก็สามารถใช้ได้เลยนะฮะซึ่งเป็น Nmax ตัวเก่าแล้วก็เอา เอาแหวนรอง ตัวนอกนะฮะออกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่เฉพาะตัวข้างในแบบนี้นะฮะ ก็คือใส่ใส่แค่สองตัวนะครับตัว Nmax ตัวเก่า นะครับเดี๋ยวไปลองใส่ให้ดูนะครับ ตรงอ่า เนี่ยฮะตรงเกลียวมันนะฮะมันจะมันจะสุดสุดพอดีนะถ้าเราถ้าเราใส่ถูกนะเกลียวนี่มันจะสุดพอดีนะครับ เราบีบบีบใส่พานนี้แล้วเราก็ ยัดเข้าไปอย่างนี้นะฮะสุดเกลียว เสร็จแล้วปุ๊บเราก็รองด้วยแหวนนะครับ แล้วก็ใส่อ่าน็อตชามเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งน็อตชามหน้านะครับผมก็จะตั้ง ประแจปอนด์ไปที่ สี่สิบเก้า นิวตันเมตรนะครับ อันไหน สี่สิบสอง เราก็จะมาใส่ จาระบีที่ตัว ลูกปืนฝาครอบแคร้งตรงนี้นะฮะ ใส่ครับงั้นพวกไอ้น็อตทั้งหลายวันนี้ก็ต้องทาจาระบีนะอันนี้ผมทาเรียบร้อยนะ มีคราบเหลืองๆ ก็จบไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับ การ ล้างชุดข้างนะครับ แล้วก็การขันด้วยประแจปอนด์นะครับผมอันนี้ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะฮะก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะ มาตอบให้นะครับผม นี่ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ที่ช่อง Nmax moto Touring ด้วยนะครับเราจะมีอะไรดีๆแล้วก็จะมีมานำเสนอให้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ